สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ตัวป่วนของเรามาแล้ว อ่าวันนี้ก็พาน้องเลิศลักษณ์นะครับผมมา หาน้องนโม อ่าพาน้องเลิศลักษณ์มาเล่นกับน้องนโมครับตอนนี้ก็กำลังเดินทางไป บ้านน้องนโม กี้โอ้ย
พรุ่งนี้
ลักกี้ก็มาครับลักกี้ก็มา
ซื้อมา
เออ
นะคะ
ทำอะไรครับน้องนโม
นะคะก็จะมาเล่นกับน้องโมนะคะ
มาแล้ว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 
ขายของคุณแม่ ก่อนนะคะ
ถึงแล้วครับ
นะคะ
เอา
โมโม คุณอะที่เลิศลักษณ์มาหา
มวยถอย
โม
พี่เลิศรักมาแล้วมามามีที่ทำไมไปสั่งผลไม้นอนเหลือมาที่ตะกร้า
โม ดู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 
ที่ตะกร้านี่ละให้น้องรักกินน้ำโย
นี่ได้ยินกินผลไม้กับแม่แล้วครับ
ตอนนี้ผลไม้เหลือสิบตะกร้านะคะแม่ๆนะคะสามารถสั่งออเดอร์เข้ามาได้นะคะ เพื่อบำรุงน้ำ
อ่า
ของแม่โมเมนะคะ หรือ
ฮะ
จะสั่งให้น้องเลิศลักษณ์ก็ได้นะคะ
นี่มาเล่นกับน้องครับนี่มาเล่นกับน้อง แต่น้องยังไม่รู้ตัวนะครับว่าพี่มา
วันนี้พี่เลิศลักษณ์นะคะ มาเยี่ยมน้องน้ำโมนะ วันนี้มาตัวเดียวทุกมายางของบัวมือ
มวย
พี่นะ
นะโม
เอาพี่ไข่เจียว
นะโม
มาเล่นกับน้อง
<laughs> ไม่สนใจเลยครับกิน อ่า
โมแล้ว เมื่อตอนกลางวันนะหนูดูไลฟ์ตอนเขานี่นะ
อ่า อ่านะโมกินผลไม้อยู่ครับไม่สนใจพี่ชายเลย
เห็นแต่น้ำโมอ่ะ อะไรนะ น้ำโมนอนกับลูกลูกบอลลูกบอลไอตัวกลมๆอย่างเงี้ยค่ะแม่แม่
อ่าแม่โมเมครับแม่โมเมเช็คก่อน
น่ารักมากนะคะ
เอาโอ้ใครมา ใครมาหา
คุณแม่เจี๊ยบนะคะเอาผลเอาให้พี่เลิศสี่ตะกร้าค่ะขอบคุณคุณครูแม่เจี๊ยบมากนะคะ
เฮ้ย เฮ้ย เยอะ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  เยอะเยอะเยอะ เยอะเอ้ยเห็นพี่ชายมา
ป้าจิ๊บ
โอ้
ให้ไอพี่เลิศสองตะกร้าค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับดูครับ
สองตะกร้า
นี่ครับผมมาเล่นกับน้องชายดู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 น้องชายมาไอ้จ้ะจ้ะ
ตอนนี้ผลไม้เหลือสี่ตะกร้าสุดท้ายนะคะแม่แม่สามารถสั่งออเดอร์
ดิ้ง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 มานี่เลยมานี่เลยเลยมานี่มาเฮ้ย
ตอนนี้น้องเลิศรักได้ไปแล้ว
ไปแล้วไม่รู้จะไปไหนมาถอยมา
หกตะกร้านะคะตอนนี้ยังเหลือสี่ตะกร้านะคะแม่ท่านใดนะคะ
โอ้มีการตดให้ดมอีก ถอยมาถอย
ที่อยากสนับสนุนนะคะก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะ
ถอยมา
เลิศมาแล้ว
เออทักทายพี่ชายละ
ดูดูนะคะดู
ทักทายพี่ชายละ
น้องเลิศลัก
เฮ้า
น้องเลิศรักนะคะทั้งหมด
ขอบคุณครับ
ตะกร้า คะ
ของของแม่จิ๊บเท่าไหร่
ของไม่ติด
จัดไปเร็วค่ะถ้าของไม่เจี๊ยบ
สี่ตะกร้าปิดให้น้ำโมของพี่อะไรเนี่ย
มาถึงก็ได้กินผลไม้เลยเฮ้ยเยอะเยอะเยอะดีใจพี่ชายมาหา ดีใจใช่ไหมลูกหืม
ขอบพระคุณมาก
นโมดีใจใช่ไหมครับ
ที่แม่โมเมก็กินกับของ
ดีใจใช่ไหมลูกเฮ้ย
ไทยเลิศรักนะคะน้องเลิศรักนะ
หนุ่มไทยบ้าน
ตอนนี้ออเดอร์ของเราหมดแล้วนะคะแม่แม่นะคะขอบพระคุณมากเลยนะคะ
อ่าเอ้ยวิ่งวิ่งสนเลยครับวิ่งสนเลย
โวยวายโวยวายบ่ได้
เด็กน้อยคิดว่าวิ่งสนเลย ยะยะ
สวัสดีจ้ะพี่อ้น
เอ้ สวัสดีครับ แม่ ยืนกินชิวๆครับ
เลิศ
ตะเอ๋วาย
ดูดูดูน้ำโมไป
เอาเลยเนาะ
รับแขกมา
ว้า อาจะอาจะอาโถโถ โถ
ขายเก่งนะเรา
โถ
ขอบคุณค่ะ
ยะ ยะเฮ้ยเป็นอาตีครับ
เอาละบอลบอกว่า
เหมือนเหมือนเลิศลักษณ์ตอนเด็กเลยครับ เอฟ ซี อ่าเหมือนเลิศลักษณ์ตอนเด็กเลยโยโยโยมาหาแล้ว
รักตลอดเลยนะคะแม่แม่ทุกท่านก็มา
ทักทายทักทายแม่ เอฟ ซี ก่อนลูกทักทายแม่ เอฟ ซี ก่อน
ไม่ว่าจะเป็นอ่าคุณเจนแม่เจี๊ยบ พี่เบนนะคะหรือว่าจะเป็น
อ่า
แม่ป้าโอ้หลายท่านนะคะที่คอยสนับสนุนนะคะให้น้องนโมแม่โมเมนะคะที่คอยสนับสนุนให้ชาวช้างทุกเชือกนะคะ
ไปแล้ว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  ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
หรือว่าท่านใด
ดีใจดีใจครับดีใจพี่ชายมา
สร้างโรงช้างนะคะ
พี่ชายไม่สนใจน้องเลยไอ้ยไอ้เฮ้ยปีนปีนหาน้องไปปีนหาพี่ชายละ
นโม เลยนะจ๊ะ
เฮ้ย พี่เลือดครับมาเล่นกับผมหน่อย
ไลน์ได้เลยนะคะ
พี่เลือดครับมาเล่นกับผมหน่อย
น้องแบมถามแม่เขียวหน่อยให้สายตายาวเท่าไหร่แม่
ดูกอดกอดขากอดขาแล้วไอ้จ้า ถอยเลยถอย
แว่นตา
ไปแล้วไปแล้วพี่ไปไหน <laughs> วิ่งวิ่งลัดพี่เลย
บอกแม่เขียวอีกสี่วันจะ ส่งเด้อ
โอ้อะไรคัน คันเลยลูก อาบน้ำให้เมื่อกี้ก็เล่นดินซะเลย
แม่ สั่งก็ได้แม่
เนี่ยเฮ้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 ยโอ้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 
สายตาเสียเพราะนะคะทำงานอยู่หน้าจอตลอดนะคะแล้ว
ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นไอ้จะปีนคอกแล้ว เด็กน้อยขี้ดื้อโอ้จ้ะ ถอยมูถอย เดี๋ยวจะปีนคอกแล้วแล้วมานี่มาลูกมามาเล่นกันนอกไหมเออหันหน้ามาเล่นกันนอกไหมเออ เออทักทายแม่โมแล้วครับทักทายแม่โมใหญ่เลย ลักกี้ก็ไปทำอะไรนั่น ออกมาลูก เอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ยะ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  ติงติงติง ติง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  บริการของเลิศลักษณ์ครับลักกี้เอง ออกไม่ได้นะโมอะไรลูกนะโมอะไร อะไรเอื้อเอื้อหูกลางแล้วหูกลางใส่แล้ว เอฟ ซี หูกลางใส่แล้วเอื้อ เอื้อ
ฟ้าใสก็น่ารักนะ
มานี่มานี่มานี่โอ้แสนคูณมาแล้วครับแสนคูณแล้วก็น้องคำคูณ
น้องฟ้าใสก็น่ารักนะคะ
โอ้ถอยเลยถอยฮี
ของพี่เบน
ไปไหน
นะคะคุณพ่อคำพันธ์
ไปเช็คไปเช็คผลไม้นึกว่าแต่ผลไม้มาให้น้องเล่นละ
ได้ค่ะ
ถอย
นโมเล่นกับใครอยู่คะนโมเล่นกับพลาย เลิศลักษณ์แล้วก็พี่อ้นนะคะ
มีมีมีการจะเคี้ยวยาแล้วจะเคี้ยวยาแล้ว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปถาม
จะเคี้ยวยาแล้ว
ไม่ทัน
พี่ชายไม่สนใจเลยครับไม่สนใจพี่ชายเลย พาพี่ชายมาหาน้องพี่ชายก็ไม่สนใจเลย
ตายาวไปนะ
เฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะ
ห้าหมด
นะโมนะโมเนี้ยเนี่ย อาจารย์จีอาจารย์จีคนกันอาจารย์จีคนกัน
ได้นะคะน้องแหลม
อาจารย์จีคนกัน
ก็คุณ
นี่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 
โฆษณาให้หนูนะคะ
เดินมานี่ลูกมาไปไหนนั่นมาท้ายมา
เลิศมาเยี่ยม
เออบริการของเรา
โอ้ยนะคะ
ไปไหนไปด้วยครับบริการ
เป็นพ่อเดียวกันนะคะน้องเลิศรักก็พ่อบอยน้องนโมก็พ่อบอยแล้วก็น้องดาวน้องฟ้าใหม่
เฮ้ย
หลายคู่นะคะ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดอืมอืมอืมอาจารย์
แม่ค้านะขายน้ำพริก อยากขายใครยังคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จักรจีจักรจีละไปแล้วไปแล้วเอซีไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หมูแดดเดียวถุงเท่าไหร่คะถุงละหนึ่งร้อย
อี เอ็งจะมาหาอะไรลูกฮะโอ้ห่วงห่วงห่วงพี่ชาย
นะคะห้าร้อยบาทนะคะ
ห่วงพี่ชายแล้วนี่
แม่แม่สามารถแอดเข้ามาที่ ไอ ดี ไลน์หนู
นโมครับมานี่เร็ววิ่ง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 อะไรเร็ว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 วิ่ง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 
หรือว่าสั่งให้ชาวช้างก็ได้นะคะสั่งให้ครอบครัวน้องโม
ยี่เอ็งจะมาหาทำไมให้น้องมาเล่นกับพี่อ้นวะดูดูดูอย่าไปทำน้องเอ้ยเดี๋ยวเออน้องกลัวแล้วนั่นเห็นไหม
หลังคา
น้องกลัวแล้วนั่น ดูห่วงห่วงมากเลย ไม่ใครไม่ไม่ให้ใครเข้าใกล้เลยครับลักกี้โอ้ย
โอ้โหเดี๋ยวจะอุ่นครับ
พี่เลิศพี่เลิศมองแล้วนะพี่เลิศมองแล้วนะ
หนูจะ ด้วย
เออพี่เลิศมองแล้วนะ
ลูกหนูชอบช้างตัวเล็กเหมือนพ่อนะคะหนู
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับหรือยังลูก
นี่เอ้ย ไม่กลัวเลยไม่กลัวเลยตะตะตะทักทายกันทักทายกัน โอ้ยเจ้า ยี่ จะมาเห่าน้องทำไมลูกเออ ห่วงอะไรนะ
ขี่ขี่มาเฮาหน่อง ลักกี้มาเฮา
ถอยมาเลื่อนมาดิเดี๋ยวนะ
ขอบคุณคุณตุ๊กกี้เลยนะคะ
มาไงครับนะโมพี่เลือดมาหาแล้วลูกพี่เลือดมาหาแล้ว
กับคุณพ่อ
เออพี่เลือดมาหาแล้วไอ้ยะไอ้ยะเออทักทายพี่แล้วทักทายพี่ชายแล้วโอ้ ทักทายพี่ชายแล้วครับทักทายพี่ชายแล้ว อืมพี่เลือดมาหาน้องโอ้ดูดูดูสัญชาตญาณไอ้จะ
หรือว่าแม่แม่อยาก
เออเออไอ้จะจะจับหูพี่ชายแล้ว
ไว้ตรงนี้เลยก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์
เอออะไรน้องมาเล่นด้วยมานี่มาเล่นมาเข้ามาเข้ามาหาน้องลูกเข้ามาหาน้อง
เลือกเข้ามาได้นะคะแต่เราจะจัด
อืม ถอยเลยถอย จะไปไหนลูก เนี่ยน้องมาเล่นด้วยน่ะโอ้ย
เด้อหนูส่งไลน์ไปให้แม่ลงคลิปแล้วเด้อ
เยอะดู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  <laughs> อยากเล่นกับพี่ชายแต่พี่ชายไม่กล้าเล่นด้วยไปมานี่ วันครับ <laughs> พี่ชายไม่กล้าเล่นด้วย
เขียวไปไหนคะ
เฮ้ยตกใจ ดูดู
ค่ะคุณแม่ลงคลิปอ่านไลน์หนูด้วยนะหนูส่งไลน์ไปแล้วเด้อ
มีเด็กมีเด็กน้อยอยากเล่นกับพี่ชายครับ
มอบหน้าที่ให้แม่เขียวต่อค่ะ
อ่านไลน์ให้หนูหน่อยนะคะ
ไปอยู่ใกล้แม่แล้วนะโมครับ
แอดไลน์ไปแล้วนะคะ สวัสดีจ้า
นะโมเอ้ย
เรื่องนี้นะคะ
เขาทานอย่าง
ขอบคุณมากค่ะ
เป็นบัวกับยัง
บ่
ที่ร้านวันนะคะขอบคุณมากค่ะ
นะโมครับพี่เลื่อนมาหาแล้วลูก
บัวค่ะเป็นลูกสาวเพื่อนของพ่อครูนะคะเพื่อนเพื่อนรักกันนะคะ จ้ะ
เมื่อกี้หนูจะเอาก๋วยเตี๋ยวมาส่งซื้อเลยค่ะ
ค่ะเมื่อเมื่อเมื่อกี้ก็น้องเบ๋มาก๋วยเตี๋ยวมาส่งนะคะก็เลยได้มาเล่นงานกัน
เอามาให้พ่อกับแม่กิน
เป็นพิธีกรช่วยนะคะวันนี้ สวัสดีจ้ะ
นะโมนะโมเหนียวหนึบใช่ไหมลูก ฮะ เฮ้ยมาหาแล้วมาหาพี่ชายแล้ว พี่ชายกลัวหรือเปล่าพี่ชายกลัวหรือเปล่าเออโอ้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 เจ้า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 พี่ชายกลัว พี่เลิศกลัวน้อง
เห็นว่าผู้เสียค่ะ
ความซนครับความซนของเด็กน้อย
ขอบคุณ
โอ้โอ้ไอโอ้
ไทยอยู่บ้านอะไร
โอ้โห สุดยอดเลย
ลาลาสิ
สวัสดีครับ
หาพี่ชายกันแล้ว
สวัสดีครับ
บอกพี่
เดินมานี่มาลูกมา
หนูว่าพ่อ
แล้วไปหาพ่อคุณแล้วครับ
เดือนหนึ่งพ่อที่พอดี
อ๋อ
แค่นี้ยังรู้จักปีนแล้วนะ
ชื่อจริงของน้องนโมนะครับผมพายวันมงคลเฮ้ยวิ่งมาหาพี่ไอ้เจ้าโอ้วัตสิมาหาพี่ เฮ้ยอย่าปีนอย่าปีนลูกอย่าปีนมันจีห่างของน้อง โยนบ่ได้มาสอบให้เขาเด้ลูกถอย เออ
โอ้ยใจหนูอย่างหนู
อย่าสิปีนไปหาของน้องตีล่ะ ของน้องจะพังของน้องจะพังลูก อยากอยากเข้าไปเล่นกับน้องโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แม่สามารถสั่งราดหน้า
โอ้ยโอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เอฟ ซี อยากเข้าไปเล่นกับน้องแล้วเลิศเอ้ย
สั่งให้แม่
มันจะพังของน้องครับ
สั่งให้คนงานก็ได้นะคะ
พอแล้วใช้กินก๋วยเตี๋ยวน้องเบนมาส่ง
เออน้องมันจะพังของน้อง นี่น้องไม่มีที่อยู่นะถ้าพังของน้องน้องไม่มีที่อยู่นะลูก อ่าโอเคครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ ฝาก เอฟ ซี นะครับผม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผม
หวยกับแห้งแห้งเนาะ
ให้กับช่องพายเลือรักด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง
กินมาได้ลูกหลานกินมาได้
คือหนึ่งกำลังใจนะครับผมก็ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
โอ้โหพี่เบน สวัสดีครับ เปิดตกมาเลยพนักเอกเปิดดู <laughs>